สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับการจ่ายเงินสำรองจ่ายเงินปันผลนะคะ ค่าอ้อยขั้นสุดท้ายในรอบที่สองนั่นเองค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะเป็นของบริษัทไหนค่ะ ซึ่งก็จะจ่ายในอัตราตันละ สี่สิบ บาทนะคะ ก็คือบริษัทโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดนั่นเองค่ะ มีการสำรองจ่ายเงินนะคะ ปันผลและรอบที่สองนะคะ คือ สี่สิบ บาท จะจ่ายให้ในวันอาทิตย์นะคะ ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยการโอนเงินบัญชีค่าอ้อยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการจ่ายแล้วนะคะ รอบที่หนึ่ง ตันละ ห้าสิบ บาท ซึ่งจ่ายให้ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา รอบที่สอง ตันละ สี่สิบ บาท จ่ายให้ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ รวมสำรองจ่ายไปทั้งหมด เก้าสิบ บาทต่อตันนะคะ สำหรับบริษัทโรงน้ำตาลบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ มาแล้วนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดนั่นเองค่ะ จะจ่ายให้ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ